ในคลิปนี้เราจะมาฝึกเชื่อมประโยคค่ะ ก็คือเอาประโยค 1 กับประโยค 2 เนี่ยเชื่อมเข้าด้วยกันทำให้ภาษาของเราไฮโซขึ้นซับซ้อนมากขึ้นนะคะ ก่อนอื่นมาดูคำเชื่อมที่เราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วบ้างเนาะอย่างเช่น und aber deshalb oder dass weil wenn wann หลายๆตัวเรารู้จักแล้ว แล้วก็มีหลายๆตัวที่เรายังไม่รู้แปลว่าอะไร ในคลิปนี้เราจะมาเรียนพร้อมกันค่ะ ตอนนี้ค่ะ เรามาดูการเชื่อมกันก่อน การเชื่อมคืออะไรคะนักเรียน การเชื่อมก็คือเรามีประโยค 1 แล้วก็เรามีประโยค 2 เราต้องการจะเชื่อม 2 ประโยคนี้เข้าด้วยกัน ให้ประโยคมันยาวขึ้น ก่อนที่เราจะไปดูการเชื่อมค่ะ ครูขอทบทวนโครงสร้างประโยคทั่วไปกันก่อน ประโยคทั่วไป โครงสร้างเป็นยังไงคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่นประโยคง่ายๆเลย Ich lerne Deutsch อีกสักประโยคหนึ่ง Deutsch lerne ich อีกสักประโยคหนึ่งค่ะ Ich habe jeden Tag Deutsch gelernt ตรงนี้นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ โครงสร้างของภาษาเยอรมันประโยคทั่วไปเนี่ย ใจความหลักมีแค่นี้เลย verb ต้องอยู่ตำแหน่งที่ 2อย่างเช่นข้างบนใช่ไหม Ich lerne Deutsch หรือว่าวันนี้ฉันอยากจะเอาคำว่า Deutsch ขึ้นมาข้างหน้าก็ทำได้กลายเป็น Deutsch lerne ich แต่คนอ่านคนฟังก็ทราบอยู่ดีว่า ich เป็นประธาน เพราะว่า verb lernen ผันตาม ich จะเขียนประโยคยังไงก็ได้ แต่ verb ที่ผันตามประธานต้องอยู่ตำแหน่งที่ 2 คนอ่านก็รู้เลยว่าประธานไม่ใช่ Deutsch ประธานคือ ich เพราะว่า verb เนี่ยมันผันตาม ich ตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะว่าโครงสร้างของประโยคทั่วไปเนี่ย verb ต้องอยู่ตำแหน่งที่ 2โอเคเนาะ ตอนนี้เรามาดูโครงสร้างของคำเชื่อมกันค่ะ คำเชื่อมในระดับ A2 เนี่ยสามารถแบ่งตามแกรมมาได้เป็น 3 ประเภทด้วยกันค่ะ เดี๋ยวโบจะให้นักเรียนนะคะดูเองก่อนว่าประเภทที่ 1 2 3 เนี่ยเป็นยังไง ลองวิเคราะห์ด้วยตนเองก่อนนะคะ เริ่มจากประเภทที่ 1 ค่ะ ตอนนี้เราลองมาดูประโยคพร้อมกันนะคะ ประโยคแรก Ich esse Reis ประโยคนี้จบแล้ว เนาะเชื่อมด้วยคำว่า und แล้วก็ต่อด้วย du isst Nudeln ฉันกินข้าวและเธอกินก๋วยเตี๋ยว นักเรียนคิดว่าคำเชื่อม und อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ของประโยคคะ อยู่ตำแหน่งที่0ของประโยคนะคะ und เนี่ยยืนอยู่ตำแหน่งที่0ของประโยค นี่คือแบบแรก คือคำเชื่อมยืนอยู่ตำแหน่งที่0ของประโยค Ich esse Reis ตึง ประโยคจบไปแล้ว เชื่อมด้วยคำว่า und แล้วก็ประโยคใหม่ก็เริ่มปกติค่ะ 1 2 3 ปกติก็เป็น du isst Nudeln verb อยู่ตำแหน่งที่2ปกติเลยนะ คำเชื่อมอยู่ตำแหน่งที่0ได้เนาะ อันนี้คือแบบแรกนะคะ ต่อไปแบบที่2ค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองดูตัวอย่างประโยคและลองวิเคราะห์ด้วยตนเองก่อน Deshalb แปลว่า ดังนั้น ตอนนี้เรามาวิเคราะห์ประโยคค่ะ Ich habe Hunger ฉันหิว ประโยคจบแล้ว เชื่อมด้วยคำว่า deshalb ดังนั้น esse ich Reis ฉันกินข้าว โครงสร้างนี้คำเชื่อม deshalb อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ อยู่ตำแหน่งที่1ของประโยคนะคะ คำเชื่อม deshalb ตั้งอยู่ตำแหน่งที่1ของประโยค เรามาวิเคราะห์อีกครั้งค่ะ ประโยคแรก Ich habe Hunger ประโยคปกติเลย จบไปแล้วด้วยนะคะ คอมมา และประโยคใหม่ค่ะ ขึ้นต้นอันดับแรกด้วย deshalb พอ deshalb อยู่ตำแหน่งที่1ปุ๊บ verb จะต้องอยู่ตำแหน่งที่2 เพราะว่าเป็นประโยคปกตินะ เลยเป็น deshalb esse ich Reis ได้ไหม เจอ2แบบแล้วนะคะ แบบแรกคือคำเชื่อมอยู่ตำแหน่ง0แบบที่2คือคำเชื่อมอยู่ตำแหน่งที่1ต่อไปแบบที่3ค่ะ ให้นักเรียนลองวิเคราะห์โครงสร้างประโยคด้วยตนเองก่อน Weil แปลว่า เพราะว่า ตอนนี้เรามาวิเคราะห์โครงสร้างประโยคกันค่ะ ด้านหน้าเนาะเขาเริ่มด้วย Ich esse Reis ฉันกินข้าว ประโยคนี้จบแล้ว เขาเชื่อมด้วยคำว่า weil ich Hunger habe เพราะว่าฉันหิว ตอนนี้ค่ะ เราเห็นโครงสร้างที่แปลกกว่าแบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 โครงสร้างนี้ค่ะ ดูด้านบนเลย โครงสร้างนี้เนี่ย พอใช้คำเชื่อม weil เนี่ย มีผลทำให้ verb ต้องไปตกท้าย ถ้าเชื่อมด้วยคำประเภทนี้เนี่ย verb จะต้องไปตกท้าย และการที่ verb ไปตกท้ายนี่นะคะ นี่มาดูข้างบนค่ะ ประโยคที่ verb ตกท้ายเขาเรียกว่า Nebensatz เดี๋ยวเรามาเจาะลึกอีกทีหนึ่งไม่ต้องห่วง ตอนนี้คร่าวๆนะคะ เราเห็นแล้วว่าถ้าเชื่อมด้วย weil verb จะต้องไปตกท้าย และการที่ประโยคมี verb ตกท้ายเนี่ย ภาษาเยอรมันเรียกว่า Nebensatz เพราะประโยคทั่วไปเขาต้อง verb อยู่ตำแหน่ง2ไง verb อยู่ตำแหน่ง2เนี่ยเขาเรียกว่าประโยคทั่วไปนะคะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเชื่อมด้วย weil เนี่ย verb จะต้องไปตกท้าย ซึ่งการที่ verb ตกท้ายประโยคนี้เรียกว่า Nebensatz โอเคนะ ตอนนี้เราเห็นภาพแล้วนะคะว่าคำเชื่อมภาษาเยอรมันแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประเภทที่ 1 ก็คือคำเชื่อมนี้ตั้งอยู่ตำแหน่งที่ 0 ได้แก่อะไรบ้าง แก๊งนี้นะคะโบจะเรียกว่าแก๊งโซดาใส่แก้วทำไมถึงเป็นโซดาใส่แก้ว เพราะว่าตัวแก้วตัว U นี่นะคะ คือคำว่า und ตัว S เนี่ยคือคำว่า sondern ตัว O เนี่ยคือคำว่า oder ตัว D คือคำว่า denn ตัว R คือคำว่า aber กลุ่มนี้โบเลยเรียกว่ากลุ่มโซดาใส่แก้วนะคะ แต่ถ้าครูที่เยอรมันเขาจะเรียกว่าอาดูโซซึ่งการเรียงคนละแบบนะ แต่สำหรับโบโบว่าโซดาใส่แก้วจำง่ายกว่า เนาะ ก็คือถ้านักเรียนเห็นคำเชื่อม und sondern oder denn หรือว่า aber เนี่ย ทราบเลยว่าเขาจะเป็นคำเชื่อมที่ยืนอยู่ตำแหน่งที่ศูนย์แบบนี้ นะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราได้แบบที่ 1 แล้วนะคะ ก็คือคำเชื่อมยืนอยู่ตำแหน่งที่ 0 ของประโยค ต่อไปกลุ่มที่ 2 คำเชื่อมยืนอยู่ตำแหน่งที่ 1 ของประโยคค่ะ ได้แก่ deshalb zuerst dann danach zum Schluss คำเชื่อมพวกนี้เนี่ยเรามักจะเจอใน text ที่อธิบายขั้นตอน เช่น อธิบายขั้นตอนการทำอาหาร ขั้นที่ 1 เริ่มต้นคุณจะต้องล้างผัก จากนั้นคุณจะต้องหั่นผัก หลังจากนั้นคุณจะต้องเอาผักไปต้ม ท้ายสุดคุณจะต้องคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือคำเชื่อมพวกนี้เราจะเจอใน text ประเภทนั้น นะ ซึ่งถ้าเราเห็นปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาจะต้องยืนอยู่ตำแหน่งที่ 1 ของประโยค ต่อไปค่ะ คำเชื่อมกลุ่มสุดท้าย คำเชื่อมกลุ่มนี้เนี่ยจะมีผลทำให้ verb ต้องไปตกท้าย การที่ verb ตกท้ายเรียกว่า Nebensatz หลายคนเลยเรียกคำเชื่อมกลุ่มนี้ว่าคำเชื่อมใน Nebensatz มีอะไรบ้าง เช่น weil เพราะว่า dass ว่า ob ว่าจุดๆหรือไม่ ฉันไม่รู้นะว่าเขาจะมาหรือไม่ อย่างเงี้ย คุณทราบไหมคะว่าหัวหน้าจะมาหรือไม่ อย่างเงี้ย คือคำว่า ว่าจุดๆหรือไม่ ต่อไป wenn แปลว่าเมื่อ หรือว่าแปลว่าถ้าก็ได้ เช่น ถ้าแดดออกฉันจะไปเล่นกีฬา ถ้าเธอรักฉัน ฉันก็รักเธอ อย่างเงี้ยนะคะ หรือจะแปลว่าเมื่อก็ได้ เมื่อเขามาฉันจะไป อย่างเงี้ยนะคะ คือ wenn เนี่ยแปลว่าเมื่อก็ได้ แปลว่าถ้าก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกค่ะ ไม่ต้องห่วง ต่อไป als แปลว่าเมื่อตอนที่ ซึ่งคำเชื่อมนี้จะเกิดขึ้นในอดีตครั้งเดียวและจบไปแล้วไม่เกิดซ้ำอีก ยกตัวอย่างเช่น เมื่อตอนที่ฉันอายุ 10 ขวบ พ่อเคยซื้อจักรยานให้ฉัน จบไปแล้ว 10 ขวบเกิดขึ้นไม่ได้อีกแล้วนะคะ หรือว่าเราจะพูดว่าเมื่อตอนที่ฉันสอบข้อสอบ A1 ฉันตื่นเต้นมากเลย คือโมเมนต์ที่ฉันสอบ A1 น่ะ ฉันตื่นเต้น เหตุการณ์นี้เกิดแล้วจบแล้วเกิดครั้งเดียวจะใช้ als เดี๋ยวเรามาเจาะลึกไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้นักเรียนเห็นภาพรวมกว้างๆแล้วว่าคำเชื่อมเนี่ยแบ่งตามแกรมมาได้ 3 ประเภท อันแรกคือเขายืนอยู่ตำแหน่ง 0 อันที่ 2 คือเขายืนอยู่ตำแหน่งที่ 1 อันที่ 3 คือเชื่อมอันนี้ปุ๊บ verb ต้องไปตกท้าย โอเคเนาะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนของคอร์ส A2 Grammatik ถ้าใครอยากจะรู้ลึกรู้จริงแกรมมาภาษาเยอรมันระดับ A2 นะคะ สามารถมาลงคอร์สนี้ได้นะ ซึ่งในคอร์สนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนแกรมมาเน้นๆทั้งหมดกว่า 20 หัวข้อ เริ่มแรกเนี่ยก็จะมีการฝึกเขียนประโยคแบบพื้นฐาน basic นะคะ ไปจนถึงการเขียนในอดีตแบบ perfect แบบ Präteritum นะคะ นอกจากนั้นเราก็จะมาฝึกเขียนประโยคที่มีกรรมตรงกรรมรองนะคะ แปลงกรรมตรงกรรมรอง เป็น ihn เป็น es เป็น sie เป็น ihnen ต่างๆ ก็มีในคอร์สนี้นะคะ หลังจากนั้นยังไม่จบนะคะโบขอเล่าต่อ หลังจากนั้นเราก็จะเรียน verb ที่มี sich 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 หลายคน sich interessieren อะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ในคอร์สนี้เหมือนกัน หลังจากนั้นค่ะ ก็จะมีเนื้อหา verb คู่กับ preposition เช่น รอ รอใครต้อง warten บวก auf ตลอดเวลาไม่มีไม่ได้ประโยคนี้ผิดนะคะ หรือว่าจะเป็น sich interessieren ต้องบวก für ทุกครั้งไม่มีไม่ได้ อันเนี้ยเราก็จะเรียนในคอร์สนี้นะคะ และนอกจากนั้นเราก็ยังจะเรียนการผัน verb ที่เป็น hätte wäre könnte ใช้ยังไง แปลว่าอะไร ใช้ในสถานการณ์ใดบ้าง ก็มีในคอร์สนี้นะคะ และยังไม่หมดนะคะ นอกจากนั้นเราก็จะเรียนการเชื่อมประโยคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมแบบตำแหน่งศูนย์ und oder aber denn sondern เรียนนะคะ deshalb ก็มี แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ก็คือคำเชื่อมใน Nebensatz ที่มีผลทำให้ verb ตกท้าย พวก weil พวก dass พวก ob พวก wenn พวก als นะคะ ก็คือมีในคอร์สนี้ แล้วก็ยังจะมีการเชื่อมแบบ Relativsatz ที่เราเพิ่งดูไปเมื่อกี้ด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการอยากจะเข้าใจการผัน มีลงท้ายด้วย as บางครั้ง ar บางครั้ง an บางครั้งมี a ตัวเดียวเนี่ย ก็สามารถมาลงคอร์สนี้ได้ค่ะ หัวข้อนี้เนี่ยเขาเรียกว่า adjective declination ซึ่งก็มีในคอร์สนี้เหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกว่าคอร์สนี้เนี่ยคือคอร์ส Grammatik A2 เราจะเรียน Grammatik ภาษาเยอรมันให้รู้ลึกรู้จริงนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อโบมาได้ทาง Facebook โบครูโบไลฟ์ทางเพจเยอรมันนอกรอบ หรือว่าจะติดต่อมาทาง Line ก็ได้นะคะ โปรโมทจนเหนื่อยนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะเนื้อหาแน่นจริงๆ อยากให้ทุกคนมีพื้นฐานภาษาเยอรมันที่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเรียนในคอร์สเนี่ยจะได้เรียนแบบเป็นระบบเริ่มจากง่ายไปยากนะคะ หวังว่าจะได้เจอทุกคนในคอร์สค่ะ วันนี้ขอบคุณที่แวะมาดูคลิปของโบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ